มีแค่เพียงความเศร้าเมื่อหลับตานอน มีเพียงความอาวรณ์ในทุกทีที่ลืมตา ใจมันยังคงรักและเสน่หา โปรดเธอโปรดกลับมา
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตรบกวนห้องนะ
ครับผม
ไปอะไร อยู่เหมือนเดิม
ครับ
อยู่กับ กลิ้ง
อยู่กับ ห้องนี้ก็มีหนุ่ยกับกิ้งครับคู่กันตลอด
ครับตอนนี้กลิ้งไปไหนคุยกับหญิง
ป่าครับกิ้งเข้าห้องน้ำครับ อาบน้ำอาบน้ำ
<laughs> ไปเดี๋ยว นั่งคุยกันก็ได้ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับน้องตั้งแต่เดินทางมาถึงที่สัตหีบ เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ไม่มากเพราะว่าเดินทางประมาณแค่2
อืม
ชั่วโมงครึ่งเอง
เออแล้วพอมาถึงที่พักเป็นยังไงชอบไหม
ก็ชอบบรรยากาศดีครับร่มรื่นดีต้นไม้เยอะมากครับผม
เออ เออครับมีสระน้ำด้วย
ใช่ครับมีสระน้ำยังไม่ได้ใช้บริการเลยครับ
ได้ลงไปใช้หรือยัง
<laughs> อยู่หลังห้องนี้เองสระน้ำครับผม
ครับเคยมาที่สัตหีบบ่อยไหม
ก็ ไม่บ่อยครับส่วนมากก็จะมาแข่งฟุตบอลมากกว่ายังไม่เคยมาเที่ยวเลย
อืม อื
ตอนเล่นอยู่ดิวิชั่น2ก็มีกองเรือเคยเจอครับ
ม อ่าเคยเจอมาแล้ว
เคยเจอมาแล้วครับผม
เป็นยังไงตอนนั้น
ก็ตอนนั้นอย่างว่าครับเขาเป็นพวกทหารเมื่อก่อนเตะ4 โมงเย็นเขาก็จะแบบสไตล์เดียวเลยคือวิ่งสู้ฟัด ครับ
<laughs> แล้วผลตอนนั้นจามจุรีเป็นไง
เสมอครับ
อ๋อวันนี้เรามาเจอกลิ้งแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เราเคย
เสมอ
ได้ทราบว่าหนุ่ยอำกลิ้งมาพอสมควรนะฮะบอกว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยกลิ้งชอบคุยโทรศัพท์ จริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริง อันนี้ต้องขอแก้ข่าวก่อนครับ
<laughs> เออยังไงนะ
ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเล่นเกมครับไม่ค่อยได้คุยโทรศัพท์ครับ
เออ เออ
ไม่ค่อยแชทนะ
ครับ
เออ
ไอ้แชทก็มีบ้างครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็แชทกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสรุปเป็นแฟนนะ
แฟนเรา
เออ
แฟนเราครับ คราวที่แล้วพี่หนุ่ยอำซะแฟนผมเข้าไปดูซะโอ้โหโกรธกันนะอาทิตย์หนึ่งอะครับ
<laughs> ไม่ใช่ นี่เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
โกรธกันจริงๆเลยเหรอ
โกรธจริงๆครับ
กิ้งคุยกับแฟนแฟนตัวเอง
เออ
แฟนผมนี่แหละครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงได้เข้าไปดูคลิปพี่หนุ่ยฮะมีคนไปทักเขา
พี่หนุ่ยเขาไป มีคนเอามาแชร์ในเฟซผมอะครับ
เออเออ
ครับเสร็จแล้วแฟนผมเข้าไปกดดูพอดี
เออ
ครับ
กดไลค์เลย
ครับ แล้วได้มาอธิบายกับพี่หนุ่ยยังว่าเนี่ยผมทะเลาะกันเลยนะ
โอ้บอกแล้วครับพี่หนุ่ยเขาก็ขำอย่างเดียวครับ
ครับ
สร้างความร้าวฉานครับให้ครอบครัวคนอื่น
ทีนี้เราได้มีโอกาสอำพี่หนุ่ยกลับคืนบ้างเป็นยังไงฮะเวลาอยู่ด้วยกันตอนนอน
ก็พี่หนุ่ยก็เป็นคนดีครับ
อ่า
ก็คุยกับแฟนตลอด
อ่า
โอ้สุดยอด
ฮะแต่พอหลังคุยกับแฟนก็บอกว่าเลิกกันแล้วเราเลิกกันแล้ว ครับ พี่หนุ่ยเขาจะบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วตลอดครับ
ฮะ อ่าฮะเจ้าชู้ไหมดูภาพลักษณ์เขาเหมือนเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ
ก็
เงียบเงียบ
น่าจะมีแค่3-4คนครับพี่หนุ่ย
มีแฟนสามสี่คน
อย่างนี้ก็
โอ้กิ๊กครับ3-4คนครับ
อย่างนี้ก็ต้องเคลียร์กันใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยว แฟนพี่หนุ่ยอย่าลืมไปดูนะครับ
ไม่มีหรอก
ครับ ส่วนใหญ่ที่กิจวัตรประจำวันที่ต้องทำด้วยกันเวลาเข้ามาอยู่ในห้องคืออะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นั่งแบบดู iPad ดูหนังเครื่องพี่หนุ่ยอะไรเงี้ยครับดูด้วยกัน
อ่า อ่าจริงอ่ะ
พี่หนุ่ยเขาจะลงหนังมา
ดูหนังฟังเพลงอ่านข่าวครับส่วนมากติดตามข่าวพวกสยามกีฬาอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะให้แบ่งให้กันดูว่าเอออันนี้เรื่องราวอย่างนี้เป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออ เออครับดู iPad ด้วยกันนะฮะ
ครับ
ก็ดูหนังครับ
อย่างกับคู่รักอะ
ดูหนัง
ครับผม
<laughs> แนวไหนครับที่ดู
ก็ส่วนใหญ่พี่หนุ่ยเขาจะไปลงมาที่เมืองทองครับ
ที่
เออ
เป็นตรงร้านที่ตลาด
ตลาด
เออ
เมืองทอง
ครับ
ก็แล้วแต่ที่ร้านเขาให้
ครับ
ครับ
ดูอะไรก็ดูอย่างนั้นไป
ผมก็ให้พี่หนุ่ยลงคนเดียวครับเพราะว่าพี่หนุ่ยจะได้เสียตังค์คนเดียวแล้วเราก็มานั่งดู
อืม อ่า
ครับเราก็ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
เยี่ยม
ใช่จริงๆ iPad มันก็เครื่องเล็กไงแล้วหูฟังก็ต้องใช้ร่วมกัน
อ้าวมีลำโพงส่วนตัว
เปล่าครับมีลำโพงครับพี่หนุ่ยมีลำโพง
อ๋อมีลำโพงแยกออกมา
ครับ
ครับ
อ่าฮะครับทีนี้มาพูดถึงหนุ่ยบ้างหลังๆนี่เราจะเห็นว่ามีมอบเสื้อให้กับแฟนคลับบ่อยเหมือนกันไม่เสียดายเหรอ
ครับ ก็เราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งครับอย่างเสื้อ AFC
เออ ใช่
สีแดงผมเก็บไว้ตัวหนึ่งแขนยาวผมเก็บไว้ตัวหนึ่งส่วนที่พี่เขาที่ขอไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยที่ผมรับปากผมก็ทำตามสัญญาผมก็ให้
อืม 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 อ๋อครับจะเห็นว่าบางทีก็มีพี่หน่อยก็ได้เสื้อจากหนุ่ยไปด้วยบางทีก็เห็นแฟนคลับพี่อิทที่เป็นแกนนำเชียร์ก็ได้เสื้อซึ่งเขาก็ไปตั้งหัว
ครับ ใช่
Facebook ขอบคุณว่ามันเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขามากๆเออ
ครับครับก็อย่างว่าเขาสงสัยอยากได้มานานเสื้อที่แบบเป็นแขนยาวแล้วก็เป็น AFC เพราะเราเพิ่งเคยได้เตะรายการนี้
เออ อืม ครับ
เขาก็ขอไว้ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยผมก็รับปากว่าผมจะให้นะ
เออ ครับ
แต่ก็มีคนขอมาเยอะครับแต่ผมก็ให้ได้เพียงแค่ตัวเดียวเพราะอีกตัวหนึ่งผมก็ต้องเก็บไว้เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้เสียดายให้ก็ให้ได้
ให้ก็ให้ได้ครับแต่ส่วนที่ผมใช้ผมก็ต้องมีเก็บไว้มั่งครับเพราะว่าเอาไว้เป็นที่ไว้จดจำว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเล่นรายการนี้นะแล้วเราก็จะเล่นอีกต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม อื ม ครับกลิ้งเก็บไว้ไหม
เก็บไว้ครับ
เก็บไว้ยังไม่ได้ให้ใคร
ก็ให้ไปแล้วตัวหนึ่ง ครับเป็นแฟนคลับที่ตอนแรกอยู่ท่าเรือแล้วเขาตามย้ายมาเชียร์เมืองทอง
เออ อ๋อ เฮ้ยย้ายเปลี่ยนทีมเลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับเป็นผู้หญิงด้วยครับ
ก็เลย เอ้ยไม่ใช่ครับ
นะ
อ๋อไม่ใช่
ผู้ชายครับผู้ชายครับผู้ชายครับ ครับก็ให้พี่เขาไปตัวหนึ่ง
เออ เออ
ครับนอกนั้นก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาด้วยก็อยากมีเสื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยครับ
อืม อืมครับ ช่วงเย็นวันนี้น่าจะได้ลงเล่นได้แหละสำหรับกลิ้งนะคาดหวังแค่ไหน
ครับผม ก็วันนี้ก็คาดหวังว่าทีมต้องชนะครับ
อืม ครับ แฟนคลับเราบอกว่าหลายๆคนดูแบบไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือเหมือนเหนื่อยๆกันก็หวังว่าวันนี้จะวิ่งกันนะ
ครับวันนี้ ตั้งเป้าไว้สี่ลูกครับ
อ่า ยิง
สี่ลูกชัวร์ครับเนี่ยรวมกันยิงเนี่ยครับ
จริง
ชัวร์ครับ
<laughs> ต้องสี่นะ
ครับ
นะฮะหลังๆเราจะเห็นเขามาสนามบ่อยมากมาเพื่อเล่นฟิตเนสมาเพิ่มเติมดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นครับก็ตอนแรกก็ แบบหาที่เล่นอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็คือ
อืม
ไปปรึกษาพี่เป็ด
อืม
พี่เป็ดเขาก็เลยให้เข้าไปเล่นตรง ลานข้างๆร้านกาแฟตรงสระว่ายน้ำ
อ่า
ครับแล้วก็ให้อาซ่าเข้ามาดูช่วย
ครับ
คุมว่าต้องเล่นอันไหนบ้างครับ
น้ำหนักขึ้นหรือยัง
น้ำหนักก็ขึ้น 2-3 โลครับตอนย้ายมานี่ครับ
อ่า น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
เห็นที่บ้านก็พยายามจะให้ หนาขึ้นกว่านี้ด้วย
ใช่ครับมันต้องหนาขึ้นเพราะเวลาแบบลูกชนลูกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยมีอะครับ
อืม ครับ
โดนชนทีไรก็ล้มทุกทีครับเราต้องพัฒนาส่วนนี้
ครับ แต่พี่แป๊ะก็บอกว่าสมัยก่อนก็ตัวเท่านี้เหมือนกันพี่แป๊ะบอก
ครับ
นะฮะคุณแม่ยังควบคุมอยู่ไหมทุกวันนี้
ก็คุมอยู่ครับก็ดูอยู่ครับผม
ออกไปกินข้าวนอกบ้านยังได้ไหม
ก็ได้บ้างครับแต่ว่านานๆทีครับ
<laughs> นานๆทีนะฮะ
ครับผม
ไปกินข้าวนอกบ้านนี่ไปกับแฟนเหรอ
ไปกับแฟนครับชัวร์ครับ พี่หนุ่ยสร้างความราชาตลอด
<laughs> เหมือนจะย้ำ นะฮะ
ครับผม
ครับแล้วก็คำถามสุดท้ายถามหน่อยครับช่วงนี้ใน Academy ของเมืองทองมีเด็กจากนครสวรรค์เยอะพอสมควรแล้วน้องๆก็มีพี่หนุ่ยอ่ะเป็นต้นแบบเพราะว่าเขาเคยไปแอบดูพี่หนุ่ยตอนซ้อมที่นครสวรรค์ก็บ่อยตอนนี้มีไล่กันมาหลายรุ่นเลย
ใช่ครับ ครับใช่
ทั้งนนทบุรีทั้งนครนายกก็นครสวรรค์ทั้งนั้น
ครับ
ครับพอจะฝากอะไรถึงน้องๆเขาไหม
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่มาจากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ด้วยกันหรือว่าที่กำลังเตะฟุตบอลอยู่
อืม อืม ครับ
ทุกคนย่อมมีความฝันครับก็อยากให้ฝันของน้องๆนั้นได้เป็นจริง
อ่า
อยากให้น้องๆได้ตั้งใจฝึกซ้อมแต่ก็รู้ข่าวมาเยอะแล้วว่า
ครับ อืม
ที่อยู่นครนายกหรือว่าอยู่นนทบุรีก็ดี
เออ
ยิงได้ทั้งสองคนเหมือนกันครับ
ครับ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยอยู่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ก็พอรู้จักรุ่นน้องเขาอยู่
นะ อ่า
ส่วนมากผมจะอยู่ที่นู่นก็มีคนรู้จักเยอะ
ครับ อ่า
ครับ
ครับเป็นคนดังในทางที่ดี
ก็ในทางที่ดีครับตอนนั้นแบบ
<laughs>
ในรุ่นก็มีแบบติดทีมชาติอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับก็
เออ
ดีในทางจีบสาวหรือเปล่า
อาจจะเป็น อาจจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าไอดอลให้น้องๆเขาก็ได้ครับในเรื่องที่ดีนะครับ
อ่า ครับนะกระแสของรายการที่ออกไปสี่เบรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมก็ดูอยู่เรื่อยๆครับก็น่าจะดีครับ
เออดูภาพลักษณ์เป็นคนดีมากเลยนะ
โอ้โหดีที่สุดแล้วครับ
<laughs> นั่นคือตัวจริง
นั่นคือตัวจริงครับ
ไม่ดีตรงอำน้องนี่แหละ
ไม่ดีตรง ชอบอำชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วคนอื่นเชื่อด้วย
แต่เอาเรื่องจริง โอ้แต่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเท่านั้นครับ
<laughs> ครับนี่คือห้องพักของสองหนุ่ม ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับกลิ้งแล้วก็หนุ่ยนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะวนๆไปห้องคนอื่นบ้างนะครับตอนนี้ให้โอกาสกลิ้งในการแก้ตัว
ครับ
นะโอเคครับขอบคุณมากที่ให้มาดูห้องพักทั้งคู่นะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ
ครับ
ทุกทีที่ลืมตา ใจมันยังคงรักและเสน่หา โปรดเธอโปรด